ครับสวัสดีครับพ่อกับนายเอาตัวครับเมื่อนี้มาแกงไก่ใส่บักอื้อครับผม
มีสวนซุ้มเงินหนึ่งเนาะ
แกงไก่ใส่บักอื้อครับพี่น้องนี่ครับผม
คือผลมาหลายแท้เพราะหนัง
บักอื้อครับ แกงไก่บ้านครับใส่บักอื้อ
ในในมันหกหมดแล้วมามัมนะนะ
ใส่กันครับ ใส่บักอื้อ
มามัมหกแล้วเออ น้อง
คั่วกับหกพ่อคั่ว พี่น้องเอ้ย สาวกับเคียงกันเหลือเครื่องเดียวครับพี่น้อง เมื่อนี้เขาคั่วกับน้องแอร์ครับน้องแอร์กับตำบักพริก ใส่กันครับ อันนี้ไก่บ้านด้วยพี่น้อง เราไปเขาสับคอกัน เราไปเขาไปขัวครับพี่น้อง ก็ต้องเอาไก่ไปขัวครับ ขัวให้มัน สีสุกๆจังหน่อย จะต้มไปเปื่อยครับแล้วก็ใส่อื้อไปครับพี่น้อง โอ้ย จะแม่งเดี๋ยวฟงเนาะไก่ ก็ตาย ไก่ก็ตาย
อืม
ไก่บ้านพี่น้องเลยประมาณ ประมาณโลอะไรครับ เขาขายโลอร่อยไก่ นี่นะเราเจะของอะไรเรียกเองเนาะพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดกินสองขานะครับ เบือน มือยำมือแรงเบือนอีก ยำมือเศร้า โอ้ โอ้มีด ถูกไหมครับ
ให้กระดูกมันแตก
ไก่หลุมแตกครับ อันนี้เขาก็ต้มไปเปื่อย
โอเคคือเป็นแต่สำบายนะ
สบาย
นอนเลยอาบนี่
อืม ไม่ได้คิดยัง นี่ดีครับนอน ตามให้แรกลูกแล้วก็ขวดใส่
อะไร
แล้วขวดบักพริกใส่พอแล้ว
พอยัง
ไปพอแล้ว เอาขวดมาใส่พี่เนาะ ก็ใส่แล้ว
โอ้ยสับขา
ใส่ไป เยอะๆไว้
เว้ย
ไปแอบใส่หน่วย
ประมาณ สิบสามหน่วย
ผมใส่สามหน่วยหมดบอกให้ใส่ มัน
เจ็ดแปด
อืมผมใส่เจ็ดแปดหน่วย
แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดหน่วยสิดอก
ใส่ไปหรอก
พริกสิบเอ็ดหน่วย
แล้วแต่ต้องแอเป็นคนเห็ดเลยครับหัดเห็ดไว้ โอ้โห ไก่แต่มีตับวะ อี ตับหามาหน่อยเลย
เราต้อง โคตรถึงขนาดนั้น เสียดาย
แกงใส่มือมันครับมือย่ำนี่
อะไรเอาแก นี่ตัวเอาเอาทองก่อน อุ้ยน้ำอ่ะ เอ๊ะไม่ใช่ อะไรนี่โอเคไปดู
นี่ใส่ไปพี่น้อง
แม่
บัดนี้เขาจะไปครัวแล้วครับบัดนี้ ไปครัวครับ นะครับจากผมเห็นนังก่อนนะพี่น้องเอ้ย
จากที่
นะครับ
ก็เจ็
ห่อตะไคร้ครับ
โอ้ยตกใจ
ว้า ทุบอะไรไปครับ
ตกใจ
ตะไคร้ไป
ตัวตกใจ
ใส่ไปเลยพี่น้องนี่ ใบกูดใส่ได้ครับ ใส่ใบกูดลงไป แซ่บๆครับวันนี้ นี่ ผมปรุงข้าวเนี่ยครับ ขาดไปเลยครับนี่มันคือ ปลาร้าครับผม ภาษาอีสานเขาเรียกปลาแดงครับผม แดงไป แดงไปพี่น้องใส่สองทัพพีครับ เพื่อความอร่อยอร่อย
อย่าเลี้ยง
ไปไปเดี๋ยวเข้าไปขวาครับ
แม่พ่อมันบอกว่าเหม็นอะไร
ซื้อมาจากไหน
นี่ครับเดี๋ยวสิมาขวาครับไป
ซื้อมาจากร้าน ร้านไหนล่ะ โอ้แต่ไปดูเลย
นั่นเลย เอาใส่น้ำให้นะครับอีตูนี่ครับเขาจะมาขวาครับพี่น้อง
ภาษา
กระคู่นั่นปลาร้าลูก
ร้านเนี่ย
นี่ครับเราจะมาขวาพี่น้อง
ใครเปิดไม่รู้ล่ะ
เราต้องขวาก็ได้ครับนี่ ขวามันหอมๆก่อนพี่น้อง บัดนี้เขาจังสิมาใส่น้ำแล้วก็มาใส่บักอือครับผม นี่นะครับคือบักอือครับ นี่
เอาไหม ส้มเจ้า
นั่นนี่ก็มีครับนี่ อือนี่ครับ
ว้าว
สองคนครับพี่น้อง สีขวานแหมๆครับ
ส่งเสร็จค่ะ
นี่ครับเอาสีขวานแหมครับผม ขวานออกสีใหม่ๆนะครับมันจังสีบ่มีกลิ่นข้าวนะครับ แกงไก่ใส่บักอื้อครับผม ภาษาไทยกับฟักครับภาษาบ้านนอกกับบักอื้อครับ
ฟักทอง
นี่อีกเส้นเดี๋ยวใส่ไป
ยัง
อยู่ในตู้เย็นไป
ยังเอายัง
นี่
ไปดู
เออ <coughs> เอาใส่
อันนี้น้ำมู อันนี้อันนั้นมูอันนี้น้ำอันนี้น้ำมู
นี่ครับจะหอม เริ่มหอมกลิ่นออกมาแล้วพี่น้อง
นี่แอมมากินกา
เริ่มหอมกลิ่นออกมาแล้ว
มันมากินกา
เมนูนี้คือสุดยอดครับเมนูบ้านๆครับ
นี่น้ำมู
เมนูที่อีสาน เป็นคนคิดสร้างมาครับ เอาเอา เจ้ามาปากข้ากิน นี่ครับ เห็ดเขาแรกนะครับนี่ เห็ดคล้ายๆ อ้อมหนูครับ ใส่ปลาแดกเนี่ยตึกสองส่วน
มันจะแตก
มันสีแตกนะมึงเลย
ไม่เป็น
ตัวสั่น นี่ครับพอมันแห้งแล้วเขาก็เติมน้ำไปครับ เติมน้ำไปครับมันเติมเติม เติมน้ำครับ เติมน้ำไปแล้ว ตอนนี้เขาก็น้ำใส่อีกครับ บ๊ายบาย ใส่อีกครับเพราะว่าบึกอื้อไรครับ ใส่ไปพอครับไปเลย นั่นนั่นนั่นจะตกแล้วลูก ฝาหม้อครับเองนี่โอ้ฝาหม้อ โอ้ฝาหม้อไปทางไหน โอ้เห็นแล้วอยากได้ ถึงขาดถึงเงาถึงไง นี่ครับบริเป็ด ไว้ครับ ถ้าส้มตอนปรุงครับผม นี่ครับพ่อกสิมาเบิ้งครับ ว่าไก่เปื่อยยังถ้าไก่เปื่อยก็สิเอา บดอื้อลงครับผม เพราะว่าไก่น้อยมันคงติเปื่อยเร็วนะครับ นี่ครับ ขายตรวจตรวจ ถึงห่อนถึงเผ็ด โอ้ลวกพี่ศพหาของก็ได้ อืม อืม ไก่บ้าครับ ไก่ อืม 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 ไปแล้วพี่น้อง อืม เอออืม อืม อร่อยพระเจ้า อืมอืมอืม มาครับ เอาคือใส่ครับปะเนี่ย มามือไล่ไล่ เดี๋ยวตื่นมาใช่บอก โอ้ เฮ้ยเฮียบัดนี้พี่น้องเอ้ย แน่ใส่ไปครับพี่น้อง แกนอันตั้น แกงไก่บ้านใส่บึกอื้อ เว้ยน้ำมัน ไปรอส้มกันนะครับพี่น้องมาเลย แน่ครับ ใส่สโลไปครับพี่น้อง ใส่ร้ายใส่ไร ก็ใส่จะมาเขาเลยล่ะ โครวันเขา ตามขั้นตอนนะพี่น้อง มันสุกเว้ย เราต้องสังเกตการครับ ดูมือท่านสุกพี่น้อง เอาคนๆก่อนครับ เฮ็ดบ้านเฮ็ดกินบัด อำเภอสามแซ่ครับ มันนี่วะพี่น้อง อืม มันแซ่บแท้ มาอีกนะ ยังปวดอยู่ ไปอืมไปอีก แซ่บนี่แหละ ไม่ได้ลายรส นะ ปิดฝาไปครับอีกรอบหนึ่ง นี่ ส้มขั้นตอนตอนกินเลยครับ มาไปลองเป็นอันเสร็จสิ้นครับบัดนี้ ผมจะเอา ผักอีตูใส่นะครับ ผักอีตูนะครับ ใส่ลายหอมลายครับใส่เลย ผักอีตูนี่ใส่ไว้ครับ ใส่ไว้ผักอีตูนี่ ขาดไม่ได้ครับ นี่แหละ คือข้าวคั่วครับผม ใส่ไปใส่ไป ใส่ไปเลยพี่น้อง ใส่ไปหมดเลย ข้าวคั่วหอมๆครับพี่น้อง ใส่ไป โอ้ย สุดยอดครับ โคโลโคโลเลยไป ปิดแก๊สครับบัดนี้ เรียบร้อยครับ ปิด เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องมาเลย ว่าไงเองแม่ อ๋อ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เอาแก้มมะนาวตำอีกนี่ครับพี่น้องสุกแล้วครับ เอาปรุงไหม เกียวเกียวเห็นไหม ถ้วยเห็นไหม นี่ครับ เออ
อะไร
ไก่ตัวนี้ไม่ใส่ครับสะพอนตายครับพี่น้อง นี่ครับฮอนฮอนฮอนโอ้ฮอนพี่น้องเอ้ยโอ้ ฮอนไปไปซีมกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มาซีเรากินเลยครับ
อะไร
มาแม่แม่ลูก
หนูจะเอาอะไร
ครับมาครับบัดนี้มาไว้ซีมกันครับบัดนี้
เอามานั่งตรงนี้มา
แม่กินข้าวลูก
แม่จะเอาน้ำให้
เออ ไม่ต้องมาเล่นน้ำหรอก
กินนี่นะ
อืมกินเลย ขอหอน โอ้เบื่อหน่ายสุด
มาแม่มาแม่
โอ้ โอ้หอนโอ้โอ้ โอ้โอ้ร้อนร้อน มันร้อนจริงลูก เนี่ย มันสูงก็สูงไปเขา เอาโบเฟียง โบเฟียง แต่เอ้ยกินเจนบ่ลูกเอ้ยมาแม่งเขา
มาหนูไปนั่งตรงนู้นมาถึงใกล้ไส้กรอกมา มา เอาเดินไปเนี่ยไหม
เดินไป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 
เพราะมันเบาๆได้นี่ลูกนั่งลงทีนี้นะนั่งค่ะเซิร์นค่ะซิดาวค่ะ
เชิญชิดาว เออให้มันตกลงกันแหละตีลังกาไหวเลย
นั่งดี
มาพี่น้องครับไปเลย ถูกแล้ว
นั่งดีๆนั่งดีๆมาขยับมาขยับมาไม่จะป้อน
จำแก้ไว้ครับ อืม
เอาอะไรพ่อ เอาช้อนอะไรทำไม
บ้า
โอ้โหประเทศไทยเลย บ่ไหวแล้วเดี๋ยวหมด
ครับ
บ้าบ้าบ้า
ระวังก้างลูก
ไม่ได้
จากว่าอย่างได้ครับคือ
บ้าเจ็บ
เออก้างก้าง เอาแม่เอาแม่ เออ เออ
พ่อหนู
ใครเนี่ย
เจ๊บอกมันหมด
อืมอร่อย
ยังไม่กินเลย
อร่อยเลย แต่จ้า
ไอ้จ๋าอะไร
แต่จ้าอะไร
ตีเลยไป เล่นแต่เกมนั่นแหละ ตีแกไป
นะ
ไหนหนึ่ง สอง สองครึ่ง
ยกแล้ว
งานเขาว่าไม่เป็น
อยากได้น้ำเกมเลยขอยิ่งหนักมันไปใส่ หัวเพียบละบอก
ใครไม่
เอาขาลง
ไม่ ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวหนู
หนูดูอะไร
จะตีหนูได้แล้ว นั่น มามาเลย เธอจะพาไปดูสีผมสวยที่แกน
ของรู้จักครับ
เอามันอันนี้เนาะหากดมาเนาะเหนื่อยจัดเลย
ของ
ท่านมาพอชั่วโมงอยู่ค่ะ
ไม่เห็นนะ
มีที่จับมีแต่มันปะ
เป็นเป็นยังไงหนังอยู่
เรียนจ้า
แม่ลูกแม่ ใส่ว่ามี
พอเอาเครื่องในออกปะ
หลังกับ
อยากกินมาม่า
กินหม่ำอะไร
กินน้ำบาซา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 
โอ้กินน้
เราก็ไอ้
กินข้าวเหรอ
ฮะ ไม่แอร์
ดี จ้ะ
สดชื่น
อ้าตะปูเกียว
มีก้างไหมอ่ะ
ไม่หันเบิร์ดเลยบ่นะ
วันนั้นเหมือนเนี่ย
เดี๋ยวไป
โอ้ย โอ้ตะปูเกียว
ไม่เอาดิ
นี่ยิงฟัน
อืม
อย่าเล่นน้ำนะ
เอาปลาหมึกไปใส่
อืมว่าโอเค
เอ้า
นั่นแหละขันนะ
อืมอร่อย
กินน้ำซื้อก็อร่อย
เบอร์
อืม เอาแล้วลูกมีดีกว่า
เอาครับนี่ครับน้ำ
เขียวสองเหลี่ยมนี่สีรุดพร้อมกันเลย
นี่ครับ คือ
น้ำกับบ่มี
มันที่อะไร ไม่ไปถอนแล้วลูก
อันเขียวสองเหลี่ยมนี่เป็นเบอร์
กาข้าวดีแม่พ่อตานี้ไหม
ว้าว
ตาสอนไหม
ทอดเราไปเอาไม้ไปเอาไม้ไป โอเคมันเล่นอยู่
มดสนใจกินเขาเลย พ่อยึดโทรศัพท์ไปอยู่หรอก
ไม่เอา
ยึดอีนี้แรง
ละ
อ๋อ
มันจะไปตักทะเลน้ำใส่จะเป็นมันมีน้ำ
ตู้กินตอนนี้
โอเคอ้ำหรือยังข้าวนะ
แต่ว่าแสบน้ำมันเลยต้มแต่น้ำแล้ว
เอาละค่ะ
จำเจ้าแถว
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ พวกนี้มันเป็น
ต่อหอน
อาพอนมันยังไงอยู่
กินกินลูกกินกินเขา นี่ ปัญหาที่จักรยานเนี่ย
ตีนไก่ยั่วจ้า
บ๊อบ
อืมขี่รถ
โอ้น้ำปอก
โอ้โหขาดไปเลยน้ำอีกมื้อนี่ ขาดที่ใจขาด
แห่บอกเขา
โอ้ย <coughs> ตรงไหนนั่น
จม
หมดขวด
กินข้าวก่อน
นั่นก็แห่หมด
ชื่นใจ
แห่ว่า
เห็นมันแต่กินมันเห็นอะไร
ขอกินหน่อย
จ้ะ
แห่ว่าอะไรแล้วว่าไหน
ไปเกี่ยว เดี๋ยวเกี่ยวมา
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ครับอย่าลืมติดตามนายทัวร์ครับผม อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์
ครับละ
กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งได้รักเจอนะเจอค่ะเกียง
ทำดีๆ เอาไปบายเลย
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
bye bye ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกับนายทัวร์ครับผมสวัสดีครับ เออ